เอาละครับจากครั้งที่แล้วนะครับ ป่าของเราก็เริ่มเกลี้ยงแล้วนะแทบไม่เห็นป่าเลย ก็ประชาชนของเราก็ออกไปล่าข้างนอกด้วย เอาไงดี ป่าก็ไม่มีใครก็ไม่อยู่ จากที่ quest บอกให้เราสร้างกังหันลม กังหันลมอยู่ตรงไหน ถ้าพูดได้ถูกก็คือกังหันลมก็น่าจะตัวนี้อุปกรณ์สำหรับแปรรูปข้าว แต่ว่าหินไม่พอเราต้องไปช่วยฟาร์มก่อน ทรัพยากรตอนนี้ก็ถือว่ามันมั่นคงใช้ได้เลย เยอะมากตอนนี้ แล้วก็เก็บหินข้างทางได้ก้อนหินปกติ <laughs> ก้อนหินปกติ ไม่มีแร่บ้างเหรอ เรามาขุดเอาละกัน อืม ซอมบี้แล้วก็ศพสัตว์มีเยอะเฮน่าจะเก็บได้เลยอะศพอะนี่ครับ ขูดขูดรีขูดเนื้อ แล้วก็โดนตีชิบหาย มาแล้ว <laughs> ธนูครับธนูต้องพร้อม เดี๋ยวเราจะต้องเอาแร่ไปอัปเกรดไอ้อันนั้นก่อนโต๊ะคราฟของนี่แน่ ตายไปทีตัวตัว โอ้ยเฉียดหู อุ้ยลงมาได้ไงตัวหนึ่ง <laughs> มันลงมาเร็วมากยิงไปก่อนแล้วกัน ตายทีละตัวไหมเอาตายทีละตัวไป เอาสิอีกนิดเดียวอีกทีเดียวโอ้โหตัวอื่นมาบังไม่ตายหนึ่ง แล้วก็หนีไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ <laughs> เฮ้ยสอง เดี๋ยวสิอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปมาตีกันก่อน นี่เสร็จเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งโดดไปหาชาวบ้านเราหรือเปล่าเนี่ยใช่เลยนักล่าซัดมันมือมันกดไม่ถึงหมายเลขเจ็ดชักดาบ เอา <laughs> เพื่อนของเราจัดการไปแล้วไม่เป็นไรเพื่อนขึ้นมาสมทบแต่เลือดเรา <laughs> แทบไม่มีแล้วอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันของเรามาหาแร่ขอหาแร่ให้ได้แล้วก็กลับไปสร้างกังหันลมเสร็จแล้วก็หาแร่ต่อเพื่อไปสร้างร้านเบเกอรี่ตอนนี้มีในตัวทั้งหมดสามสิบกว่าเฮ้ยโคตรเยอะเลยแต่ว่าขออีกสักนิดหนึ่งแล้วค่อยกลับแล้วกันเราจะได้ไม่ต้องออกมาอีกเป็นครั้งที่สองตรงนี้ซอมบี้คงไม่มายุ่งกับเรานะขอหินก้อนนี้ก่อนอุ้ยอุ้ยซอมบี้อย่ามาอย่ามาใกล้อย่ามานะอย่ามาอย่ามาทางนี้ ว่าแล้วว่าแล้วเชียว มาจริงด้วย นี่นี่ ตีวนรอบหินได้หินมาแล้ว <laughs> ขออีกก้อนหนึ่งดีไหมอย่าโดดไม่ขึ้นกลับไปให้เพื่อนเราช่วยดีกว่า <laughs> สู้คนเดียวไม่ไหวไม่สิมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะชนะอยู่โอ้ยิงไม่ถึงยิงไม่โดนแรงเรามีแค่นี้ <laughs> พอแล้วไม่ยุ่งกับมันแล้วไปดีกว่าแต่สุดท้ายก็ยังกลับไม่ถึงไง <laughs> มาขุดตรงนี้อีกสักทีหนึ่งก่อน อีกก้อนหนึ่งรู้สึกว่าตัวจะแรงไม่ค่อยมีนี่ <laughs> ขุดเสร็จแล้วได้มาเพิ่มอีกเจ็ดก้อนแล้วก็ตอนกลางคืนแบบนี้คงไม่มีใครมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราเทของเข้าตลาดก่อนแล้วก็เข้าสู่โหมดสร้างเพื่อมาสร้างกังหันแต่ฟาร์มข้าวน่าจะต้องสร้างอีกฟาร์มหนึ่งด้วยเออฟาร์มข้าวเราไว้ต่อๆไปเลยแล้วกันส่วนกังหันเอาขั้นด้วยตรงนี้ดีไหมเนี่ย <laughs> กังหันเอาไว้ตรงไหนดีไม่สิกังหันมันก็ต้องอยู่ริมหน้าผาสิตรงนี้ละกันโอเคกังหันเอาทิ้งไว้นี่ประมาณนี้โบ๊ะเรียบร้อยจากนั้นก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าจะนอนได้แค่ตอนสามทุ่มตอนนี้เฮ้ยสองทุ่มห้าสิบสาม <laughs> อีกเจ็ดนาทีไอ้นี่อะไรอะหน้าต่าง status เหรอไอ้นี่คือชุดอะไรของพวกเราใช่ไหมไม่สิไม่ใช่หน้าต่าง status หน้าต่างปรับแต่งตัวชัดเออเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด <laughs> เป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เปลี่ยนชุดมานานแล้วเปลี่ยนทรงผมด้วยตัดผมซะหน่อยเราต้องโกนออกต้องโกนออก <laughs> ประมาณนี้ดูหนุ่มขึ้นเยอะและนี่ก็คือตัวเราเมื่อปรับแต่งเสร็จสิ้น <laughs> โคตรดีเลยถึงเก้าโมงเช้าแล้วแล้วก็โรลี่ย้ายเข้ามาส่วนอันนี้เฮ้ยน่าจะมีคนมาสร้างให้หรือว่าค้อนที่เราทำไว้ไม่พอนะแต่ว่าน่าจะไม่เกี่ยวเพราะว่าคนมันยังไม่ตื่นหรือเปล่า <laughs> เพิ่งเก้าโมงเช้าส่วนพวกนี้ก็คือเมล็ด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  <laughs> ครับไม่ได้มันจะต้องใช้ข้าวโพดอะไรพวกนี้ตอนนี้ค้อนมีทั้งหมดสิบสี่เราน่าจะเอาเท่ากับประชากรของเรายี่สิบแล้วก็มาดูบ้านก่อนดีกว่าบ้านเราอัปเกรดยังอะบ้านหลังสุดท้ายนั่นไงยังไม่ได้อัปเกรดอัปเกรดสิครับให้คนมาอยู่เพิ่มครับ เรียบร้อยบ้านสองชั้นเรียงกันมาสามหลังอยู่ระหว่างโจมตีอีกแล้วใครมาโจมตี ใครใคร ใครโดนโจมตีเอ่ย ผู้ใด หาคนโดนโจมตีไม่ได้ <laughs> อยู่ไหนวะมีคนมาสร้างให้แล้วกังหันลมของเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์โดยที่นี่จะใช้คนทั้งหมดสองคนแล้วก็ใช้เคียวในการเกี่ยวข้าวแต่ว่าอยู่ระหว่างโจมตีเนี่ยมันไม่รู้ว่าคนไหนคนนี้หรือเปล่า มาหมายเลขเจ็ดดาบออกมานี่เนี่ยเหวี่ยงอะไรไม่รู้เลือดเต็มนะครับเลือดเต็มนะวันนี้ <laughs> ยืนสู้ได้เลยดูสิเนื้อจ๋าเนื้อหมาป่าเจ็ดชิ้นแล้วก็ใครเนี่ยเราทำ quest เสร็จแล้วเหรอเฮ้สวัสดีอาริเวียเฮลลี่สวัสดีค่ะท่านหัวหน้าหมู่บ้านยังไม่รู้สินะว่าทำอะไรไปเสร็จไปแล้วนะแต่ว่าขอบคุณมากนะคะรู้ว่าเสร็จก็พอมั้งแหละ <laughs> นี่ค่ะรางวัลสามร้อยเหรียญค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากทั้งๆที่ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรไปเอาเถอะก่อนอื่นเรามาสร้างเคียวไว้สักหน่อยเครื่องมือเคียวครับได้จะต้องใช้เหล็กอยากอัปเกรดก่อนอัปเกรดแท่งเหล็กแท่งเหล็กกล้าหลักการคราฟแท่งเหล็กอืมแท่งเหล็กเฉยๆแท่งเหล็กกล้าไม่รู้ว่ามันต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างอะแท่งเหล็กกล้าอะไรพวกเนี้ยอ่ะเอามาอย่างละสิบไม่ใช่สิยี่สิบแท่งเหล็กแท่งเหล็กกล้ามาอย่างละยี่สิบ เออท่านหัวหน้าหมู่บ้านรู้สึกว่าบ้านของเรามันจะขยายใหญ่ขึ้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้าคิดว่าเราควรมีไฟเพื่อให้แสงสว่างกับหมู่บ้านของเราสักหน่อยมันก็เป็นความคิดที่ดีนะจะรับไว้พิจารณาจะว่าไปเราลืมไปเลยเรายังไม่เคยสร้างบ่อน้ำให้ใครเลย <laughs> บ่อน้ำเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเอาไว้แถวๆนี้ดีกว่า ข้างๆกังหันลมประมาณนี้ไปเลยเดี๋ยวก็มีคนมาสร้างให้เราแล้วก็คนว่างงานโอ้โห มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คนว่างงานมาครับไอ้เจ้านี่มาเป็นชาวนาคนนี้ด้วยมาเป็นชาวนาแล้วก็ ให้ใครเป็นเจ้าของร้านดีคนนี้ละกันเฟรดดี้เฮริสันมาเป็นเจ้าของร้านส่วนคนอื่นโหงาน มันยังไม่มีงานให้ทำครับ มีแค่นี้ เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ ไม่รู้อะไรเสร็จ ได้เงินมา สองร้อยแปดสิบ <laughs> หรือว่าเมื่อกี้เราแปลผิดนะความจริงมันต้องการบ่อน้ำไม่ใช่ไฟ สามารถลบได้ แล้วก็คนพวกนี้ไม่มีเคียวครับ <laughs> เคียวไม่มี สร้างมาสิ ให้จำเป็นก่อน สองชิ้น แล้วก็เพื่อความดีความชอบของพวกลูกบ้านที่ใช้ของกัน เราจะซื้อเนื้อมา เนื้อ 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 อื้อหือ เอามาเลย เอามาเลย เอามาให้หมด ให้เหลือ สองร้อย พอ สองร้อย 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 ปั๊บ ปั๊บ ประมาณนี้ เงินติดตัวเหลือ พันแปด <laughs> โคตรน้อยอะ จะว่าไปเหมือนลืมอะไรไป <laughs> ลืมซื้อกิ่งไม้ครับ กิ่งไม้ กิ่งไม้ นี่ไงกิ่งไม้ เอามา เอามาให้หมด เอาให้เหลือสักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อย่า อย่าเหลือต่ำกว่านั้นนะ ปั๊บ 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 ค่อยๆกด ค่อยๆกด สิบเอ็ด โอเค หนึ่ง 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 ได้แล้วการทำอาหารของเราก็มาทำต่อได้แล้ว ใส่วัตถุดิบ วัตถุดิบ วัตถุดิบ เนื้อก็เหลือเยอะอยู่เหมือนกัน ไฟ เอาเนื้อมา เอาถ่านมา จากนั้นเก็บที่เหลือเอาใส่คลังไว้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวถ้าเอาไปติดตัวเดี๋ยวจะไปโยนเข้าร้านค้า ทีนี้ลูกบ้านของเราก็มีอาหารกินแล้ว มีถ่านหินด้วย แล้วก็ฉันทำอะไรไปไม่รู้อะได้เงินมา สองร้อยแปดสิบห้า อีกแล้ว <laughs> มีแต่ลาบอย่างเดียวเลย แล้วก็อันนี้ก็กำลังสร้างอยู่เหรอ เหล็กธรรมดา เหล็กกล้า แต่ก็น่าจะคราฟจากตรงนี้ได้พวกเหล็กทรัพยากรไม่มี พืชผลไม่มี โครงสร้างไม่มี โต๊ะเลเวลสอง พอสร้างเพิ่ม <laughs> เครื่องมือ เฮ้ย เชือกจับม้า คาบมาไว้ก่อนเลย เอามาสักห้าชิ้น เดี๋ยวก่อนสิ คาบตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ถ้าคาบตรงนี้แล้วก็มันจะไม่เข้าตัวเรา <laughs> มันจะเข้าร้านค้าให้เราไปซื้อ แล้วก็คาบเชือกทิ้งไว้สักห้าสิบชิ้น ปั๊บ กดค้างไม่ได้ <laughs> ต้องกดรัวๆ ห้าสิบพอ โอ้ย นายต้องการอะไรไม่รู้อะ เรารับมาก่อน เราไม่สนใจเราจะซื้อของจากนายด้วย เอาเชือกจับม้ามาในราคา ยี่สิบหก ก็ซื้อมาทั้งหมดเลย <laughs> เฮ้ย แล้วก็หมี มายังไง หมีตีใคร อื้อหือ ธนูต้องพร้อม ตีเพื่อนเราเหรอ เพื่อนเราใช่ป่ะ นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดน เฉียดหัว นี่ สีเหลือสิบ เหลือเก้า เหลือเก้า ไม่ติดคลีด้วย นี่เรียบร้อยครับ ได้หมีมาแล้วหนึ่งตัว <laughs> เดี๋ยวเอาเนื้อหมีไปทำอาหาร แล้วก็คนพวกนี้ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้กำลังข้าวรอข้าวโตหรือเปล่า แล้วก็การเจริญเติบโต อ๋อ มีคนมาทำ อ๋อ ไอ้นี้มันต้องใช้เมล็ด <laughs> ยังไม่มีเมล็ดเลย แล้วก็แร่พวกนี้ของ ตอนนี้ของเราไปคราฟพวกหินอะไรพวกนั้นอยู่ จะว่าไปลืมไปดูเลย ถ้าโต๊ะคราฟข้างบนก็น่าจะมีไอ้สูตรคราฟพวกแท่งแร่แท่งเหล็ก น่าจะคราฟจากเตาไม่เกี่ยว แต่นี่สูตรทำอาหารชัดๆ ยี่สิบสองชุดถ้าจะไม่ผิดในร้านค้ามันนี่ไงมันจะมีตรงนี้อยู่เราต้องซื้อไว้หรือเปล่ามาซื้อนี้สามชิ้นซื้อนี้สองชิ้นมาลองดูสิทรัพยากรเอ๋ยจงแปรรูปออกมาใส่แร่เข้าไปใส่เชื้อเพลิงเข้าไปสตาร์ทได้อะไร <laughs> ไอ้น้ำขึ้นไฟขึ้นตอนนี้กำลังหลอมเหล็กอยู่แล้วก็ลดลงมาลดลงมา มันไม่มีคู่มือบอกว่าได้อะไรบ้างไอ้พวกแร่พวกนี้อันนี้อานม้ายังไม่ต้องใช้เชือกตอนนี้ก็มีตั้งเยอะแฮะแล้วก็ไฟเบอร์ของเราดูจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยไฟเบอร์อยู่ระหว่างโจมตีอีกแล้วครับใครมาโจมตีอะไรใครครับโรลลิ่งคาบไว้แล้วกันแล้วก็เชือกอยู่ที่ตัวเราแค่นี้ก็พอมาสลับตำแหน่งสักหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ถือดาบง่ายๆหน่อยหมายเลขห้าแล้วก็ตัดไม้เราไม่ใช้แล้วนี่นะเอาดาบมาไว้หมายเลขหนึ่งเลยแล้วกันดาบอยู่หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสี่ครับพวกซอมบี้มายังไงครับยิงสิครับอย่างนี้ต้องยิงยิงอย่างเดียวเลยไม่โดนนี่โดนหัวลดสิบสองมาซอมบี้เอ๋ยโอ้โหเปลี่ยนตัวเดินนำเปลี่ยนตัวเดิน <laughs> มาสู้กับเพื่อนฉันไหมพวกนี้มันก็ตายยากเหมือนกันแฮะเหลือแค่สิบสามเองเจ็ด หกโอเคเสร็จเหลืออีกหนึ่งปั๊บยิงโดนตีนตรงไหนก็ได้มันก็ลดเจ็ดถ้ายิงโดนหัวมันจะลดสิบสองแค่นั้นเองเจ็ดเหรอ อีกสองที่โดนหัวไม่โดนเรียบร้อยหน้าสุดท้ายไม่รู้ว่าจะโดนทำไม มาอีกแล้ว ผมไม่มาหาเรานะอยากให้มันเดินผ่านไป <laughs> ทำอะไรไปไม่รู้ขอมารับเงินพออุ้ยอุ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราโดน นี่แน่มานี่ ดาบมีดาบต้องพร้อมเดี๋ยวเพื่อนเราตาย นี่เอาสิ นี่ เอามาตี สับมันให้เละเลือดเลือดเลือดเรา <laughs> เฮ้ยเลือดเราลดนิดเดียวแฮะโอเคเรียบร้อยครับเพื่อนเราก็รอดอีกฝ่ายก็ไม่รอดเดี๋ยวก่อนมันสามารถประดิษฐ์ตรงนี้ได้ด้วยเหรอประดิษฐ์ตรงนี้ได้ก็ดีดิมีแคมป์ไฟด้วย แล้วก็คุณลักษณะอ๋ออัพสถานะได้ตอนนี้เลเวลหก มีแต้มทั้งหมดยี่สิบห้า จับม้าสักตัวแล้วกันมีเชือกแล้วจะกลัวอะไรอุ้ยนั่นไงม้าอยู่บนนั้นเหรอเตรียมตัวได้เลยม้าคุณม้าครับมีลูกม้าด้วยม้าตัวโตลูกม้าม้าตัวเล็กน่าจะจับง่ายกว่าหรือเปล่าสามเอาเชือกออกมาเตรียมตัวครับหยุดซะม้าเจ้าม้าย่องย่อง ปึก โดนไหมไม่โดนมันจับยากจับเย็นอะม้าไม่ย่องแล้วไปใกล้ๆเลยแล้วกัน นี่แน่แบบนี้รอมันหยุดนิ่งรอหยุดหยุดหยุดสิม้าอ๋อต้องขี้ขวาค้างด้วยโอเค วิ่งไปแล้ว <laughs> ไอ้ม้าเล็กม้าเล็กม้าเล็ก หยุดนิ่งหยุดนิ่งจงหยุดนิ่งหยุดหยุดนี่ ปั๊บอ๋อโอเคเราต้องคลิกในช่วงจังหวะที่มันมาเป็นสีเขียวโอ้โหแต่รู้สึกว่า มันจะเปลือง stamina มากโอ้โหบวกสามเอง บวกยี่ห้า stamina เราลดลงเรื่อยๆ เราต้องรีบบวกเก้า เร็วเร็วใกล้แล้วอีกนิดเดียว stamina อย่าเพิ่งหมดอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้โห เกลี้ยงเลย stamina ขนาดลูกม้านะถ้าม้าตัวใหญ่น่าจะใช้เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นคุณลักษณะครับ stamina พลังงานหรือเปล่า น่าจะพลังงานนะ บวกเพิ่มขึ้นมา stamina มันไม่ใช่ energy ความแข็งแรงเหรอ ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ๋อ นี่ไงความแข็งแรง เอามาเลย เอาให้ถึงสักสิบน่าจะพออยู่ แล้วก็พลังงานของเรา <laughs> กินอาหาร Energy ที่ใช้ต่อวัน ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเยอะขนาดนั้น แล้วก็เรายังไม่มีคอกม้ามาจับม้าทำไมเนี่ย <laughs> ช่างมันช่างมันมาขุดแร่แล้วกัน ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าแร่ใกล้บ้าน <laughs> มาขุดแร่ตรงนี้ นี่แน่ได้มาแล้วเจ็ดชิ้น ได้มานิดเดียวอ่ะถ้าให้ประชาชนหามันน่าจะหาเร็วกว่า แต่ว่าของเราเอาไป craft แร่ไว้ด้วย ตอนนี้แร่มัน max หรือยังอะก้อนหินธรรมดามาสามารถ อ๋อ big rock ก้อนหินมันจะได้ของพวกนี้มาด้วย ส่วนของพวกนี้ก็สามารถ craft ไอ้พวกนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวใคร หมาป่าหมาป่า ลุมสิครับ ลุมสกามมันหมาป่าเนี่ย ตอนนี้แร่ของเราแร่เหล็ก เหล็กกล้าสิบสี่ สิบห้าชิ้น เฮ้ย อัปเกรด อัปเกรด ถ้าอัพตรงนี้ข้างบนจะอัพตามหรือเปล่า <laughs> อัพมา เออ unlock unlock สุดคาตาเนอต้องใช้สูตรในการปลดล็อก ไปหาสูตรจากไหนอะที่แบบนี้ <laughs> อัพมามันก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่เลย ดาบอะไรพวกนี้ต้องใช้สูตร ตอนนี้ของเราไปปิดเอาแร่มาครับไอ้ของพวกนี้ก่อน เรายังจำเป็นต้องใช้แร่ เพราะฉะนั้นไอ้แท่ง เหล็กแท่งแร่อะไรพวกนี้เรายังไม่ใช้ ปิดไป ปิดไป ดังนั้นเบเกอรี่ต้องใช้แร่ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น แล้วคอกม้าล่ะ เฮ้ย blacksmith สามารถ craft อาวุธได้ คอกม้าใช้ สี่สิบหก ค่ายทหารใช้ หกสิบ เดี๋ยววันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันที่สาม ต้องสร้างค่ายทหารก่อน ถ้าจะไม่ผิดมันมีวันแดงเดือดอยู่ แล้วก็อุปกรณ์ของเรา มันต้องรีบซ่อมครับ ใส่ไป repair repair จะ repair ดาบ โอเค ไอ้พวกนี้ repair ได้ ธนูด้วย ที่ตัดไม้ ค้อนธรรมดา แต่ดาบ อุ้ย ก็ใส่ได้นี่นะทำไมตอนแรกคลิกใส่ไม่ได้ช่างมัน ตอนนี้เราได้ของมาแล้ว ตัดไม้เอาไว้ข้างหลังเลย เอาดาบไว้อันแรก อันที่สองเอาเป็นโล่แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ครับ ไม้ไม่พอครับ เอาไม้ แล้วก็เอาเนื้อ จากนั้นเอาไม้ใส่ เอาเนื้อใส่ สงสัยมันต้องเอาเนื้อมาเพิ่ม ประมาณนี้ <laughs> ใส่เข้าไป ทดแทน เริ่มจุดไฟ พอเป็นแบบนี้ประชาชนของเราก็กินอิ่มแล้ว ต่อไปก็คือรออย่างเดียว แล้วก็พวก dungeon มันจะมีอะไรโชว์ใน minimap บ้างเนี่ย เดี๋ยว อยู่ระหว่างโจมตี ตรงไหน ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ โอเค มา ฉันเอาดาบมาแล้วครับ นี่แน่ ไม่อยากสู้ระยะประชิดเท่าไหร่ โห ตีไม่โดน ให้เพื่อนเรารับแล้วกัน เราตีข้างหลัง โอ้โห เพื่อนเราก็หนี นี่แน่ มันไม่มียาเพิ่มเลือดเลยเหรออยู่ระหว่างโจมตีอีกแล้วข้างบนเฮ้ยขึ้นมายังไงอะซอมบี้ตรงนี้เดี๋ยวนะเราต้องมีค่ายทหารโดยไวเดี๋ยววันที่ห้ามันก็จะมาแล้วคืนวันที่ห้านี่สงครามยังไม่วายมาเพิ่มอีกตัวนี่แน่เอาไปดิอย่ามารังแกชาวบ้านของฉันเราต้องการหน่วยทหารแล้วหน่วยทหารจ้าเมื่อไหร่จะมาก็อยู่ใกล้ปราสาทซอมบี้หรือเปล่ามาเลยมาบ่อยขนาดนี้เอาสิเอาสิโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวมีเลี้ยวไปละ <laughs> ธนูของเรามันจะใช้หมดกับไอ้เนี้ยยังไม่ได้หาดันเจียนอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวมันทะลุได้ไงเมื่อกี้พอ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  ไอ้ซอมบี้ตีอีกแล้วเหรอไม่สิมันตีเราไม่ได้แล้วเบเกอรี่อย่าพึ่งตอนนี้ขอเป็นค่ายทหารก่อนเราต้องมีทหารอีกแล้วเหรอมาป้าพลังงานใกล้หมดแล้วเนื้อเนื้อเนื้อที่ผมทำผมขอคืนก่อนได้ไหม <laughs> บายเอามาสองชิ้นแล้วกันเอาล่ะกินเนื้อ โอ้ย ความจริงชิ้นเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วนะเนื้อโคตรใหญ่อะเนื้อ <laughs> ต้องการแร่อีกเจ็ดชิ้นเราก็ต้องมาขุดเองนี่แหละถ้าเราต้องการเราต้องขุดได้มาสิบสองชิ้นพอแล้ว <laughs> กลับแล้ว <laughs> มาแค่นี้แหละเดี๋ยวไม่มีคนช่วยสร้างต้องรีบไปก่อสร้างก่อนที่เขาจะเข้านอนกันเอาละทิ้งลงคลังตอนนี้มีห้าสิบห้า <laughs> โคตรเยอะเลย จากนั้นก็สร้างครับค่ายทหารเอาไว้ใกล้ๆโรงล่าสัตว์นี่แหละค่ายทหารจ๋ามาได้แล้วนี่มาแล้วขาดต้นไม้อีกสี่สิบอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกสี่สิบชิ้นขอนไม้อีกสี่สิบชิ้น <laughs> ตัดไวๆสิคนตัดไม้เดี๋ยวโดดลงแต่ตรงนี้เลยอย่าโดดลงแล้ว <laughs> โอ้ยเลือดไม่ลด <laughs> นึกว่าเลือดจะหายมาตัดต้นไม้ข้างนอก <laughs> เพราะว่าคงไม่มีใครมาตัดได้มายี่สิบโอเคอีกสักยี่สิบได้มาสี่สิบพอแล้วครับกลับแล้วครับความจริงแล้วน่าจะสร้างคอกม้าเพราะว่าถ้าเราขี่ม้าแล้วน่าจะวิ่งไวกว่านี้ส่งเข้าคลังเปิดโหมดสร้างค่ายทหารจ๋าได้เวลาออกมาพิชิตแล้วใกล้ๆบ่อน้ำใกล้ๆโรงล่าสัตว์จะได้ช่วยกันฝึกโอเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละเดี๋ยวรอชาวบ้านเขาช่วยกันสร้าง <laughs> เฮ้ยชาวบ้านจะมีใครมาช่วยสร้างมาเนี่ยนี่ไงตีแล้วขึ้นทีละสิบแปดแต่ถ้าเราตีล่ะเราขึ้นทีละเท่าไหร่อ่ะไม่รู้เหมือนกันโอ้โหขึ้นเยอะนะ แต่มันดูไม่ทันอัปเกรดได้โอ้ สามารถอัปเกรดเป็นของพวกนี้ได้อ๋อมีเป้าแค่นี้มีหุ่น <laughs> มีเป้ายิง แค่นี้นะอยากรื้อทิ้งมากเลยลบได้ไหมถ้าลบเราจะได้ทรัพยากรคืนไหมมันต้องทดสอบแต่ขอเซฟก่อนลบปั๊บต้องการลบปึ้ง ได้คืนมานิดเดียวช่างมันแล้วกันเราไปหาไม้เพิ่มแต่ว่าก่อนหน้านั้นไอ้พวกนี้เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้มาจากไหนอะรู้สึกว่าตัวใหญ่โอ้โหเลือดโคตรเยอะเลยค่ายทหารจ๋าข้าไม่น่าหรือเจ้าไอ้นี่วันที่สามนี่นะมันวันแดงเดือดเหรอจิบหายแล้วจิบหายแล้วจะตีฉันไม่มีทางหรอกนี่แน่ ไอ้ตรงนั้นก็ชาวบ้านก็ช่วยกันลุมอุ้ยชาวบ้านหายไปหนึ่งเราคือคนดีเราจะไม่ตายชาวบ้านตายไม่เป็นไรเราจะไม่ตาย น่าจะได้ของดีเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเลือดมันเพิ่มหรือเปล่าอ่ะโอ้เจ็บเจ็บนะครับ ผมเจ็บครับนี่พอโดด โดดตีตีโดดโดดแล้วไปตีโดนอะไรอ่ะที่ตอนที่แบบว่าเลือดมันน้อยๆอ่ะอุ้ยอุ้ยโอ้ยจะโดนจะโดนตีชาวบ้านมาช่วยกันหน่อยอีกแค่นิดเดียวเสร็จเสร็จไปหนึ่ง อีกตัวอีกตัวอยู่ไหนแต่ศพเมื่อกี้มันอยู่ไหนอ่ะอันนี้คือ อ๋อชาวบ้านชาวบ้านที่สละชีวิตตรงซ้ายมันจะเป็นแค่แหล่งเลเวลรีบไปนอนแล้วกัน <laughs> พรุ่งนี้เราต้องไปฟาร์มไม้ stamina ทุกอย่างอะไรก็ยังไม่มีเนื้อก็ไม่มีกินแอปเปิลก็ได้แล้วพรุ่งนี้ของเรามีอะไรให้ทำเยอะเลย <laughs> นอน นอนก่อนอื่นชาวบ้านของเราลดลงไปนิดเดียวเพราะฉะนั้นเหมืองแร่คือสิ่งจำเป็นมันมีเศษซากอยู่เราไปซ่อมได้เหรอซ่อมไม่ได้เดี๋ยวทำไมมันวางซ้ำไม่ได้อะห้ามวางซ้ำมันก็น่าจะให้ซ่อมดิถือค้อนรอเลยมาซ่อมอันนี้นะนะอยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำได้ไหมเนี่ยเอาเถอะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเสร็จแล้วเราก็หาคนแล้วกันคนตัดไม้คนตัดไม้ไปเลยเอาผู้ชายล้วนๆเลยคนตัดไม้ไม้เลเวลสามก็ดีตัดไม้เลเวลสามดีตัดไม้อุ้ยเลเวลสี่ดี <laughs> ตอนนี้ไม้ของเรามีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบดูเหมือนว่าซอมบี้มันจะไปที่ฐานเราด้วยยิงถ้าไม่งั้นเพื่อเราตายแน่เพื่อเราสู้เราก็จะสู้ให้ขาดใจกันไปโอ้ย stamina ไม่มีเพื่อนรีบกลับเร็ว รีบกลับเร็วฉันไม่มี stamina นี่เอาดิเสร็จไปหนึ่งเหลืออีกสองเสร็จไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง up อะไรมันถึงจะตีแรงๆอะ คุณลักษณะอืม more damage ไอ้อันนี้แหละ strength up มาให้ถึงสิบเอ็ดแค่นี้ก่อนจากนั้นเอาของมาส่งคืนครับมีสามร้อยหกเดี๋ยวแร่พวกนั้นเดี๋ยวก็ได้ไม้ขาดอีกร้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบตอนนี้เรา up damage มาก็น่าจะตีแรงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นซอมบี้เราไม่กลัวอีกแล้วแต่ stamina เราน่าจะต้อง up เยอะหน่อยแฮะลองดูดิตีทีโป๊ะสิบสาม โอ้ยแรงขึ้นนะ ไม่กี่ทีก็ตายถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะตัวเนี่ยจากยิงครั้งละหก <laughs> เราจะไม่มีเวลามาเล่นกับซอมบี้นะตอนเนี้ยเราต้องหาของวันนี้วันที่สี่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นต้นไม้ข้างบนก็น่าจะได้เยอะกว่าหรือเปล่าเหมือนไม่ได้ตัดต้นไม้อะเหมือนตีมอนอะ <laughs> ได้ไหมยี่สิบห้าโอ้โหโคตรเยอะเลยน่าจะต้องใช้ขวานที่อัปเกรดมันถึงจะดีอุ้ย stamina เกลี้ยงเลยตอนนี้ไม้ก็แปดสิบขาดอีกหน่อยเราจะตายก่อนหรือเปล่าไม่ครับโอ้โหเราชนะได้ <laughs> แร่มันใช้ทั้งหมดหกสิบตอนนี้มีห้าสิบห้าเหลืออีกห้านี่ไง แร่ของเรา <laughs> น่าจะได้นะอีกห้าชิ้นเอง ตีเข้าไปอีกนิดเดียว อีกทีเดียว ปั้ม ได้มาทั้งหมดเจ็ดชิ้น พอแล้วพอแล้วครับ ส่งเข้าคลังเลยครับแบบนี้ เราเผลอไปอัปเกรดอะไรนะไอ้โต๊ะครับ มันก็เลยชิบหายอีกแบบนี้ <laughs> หมดสร้างหมดสร้าง ค่ายของผมจะตั้งอยู่แถวๆนี้ครับ โดยค่ายนี้จะเป็นค่ายระยะใกล้ครับ แล้วก็ผมก็รีบด้วยดิ <laughs> ผมก็เลยต้องมาตีเอง เดี๋ยวมีคนมาช่วย โอ้ยนั่นไง คนช่วยเยอะ อัปเกรดไป เอาหุ่น หุ่น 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 หุ่นให้ครบ <laughs> จากนั้นก็หางานให้คนพวกนี้หน่อย คุณผู้หญิงไปเป็นนี่แหละ ทหารธรรมดา คุณก็ด้วยไปเป็นทหารธรรมดาอุ้ย ผู้ชายจะน้อยหน้าได้ยังไงไปเป็นทหารธรรมดา หมดแล้ว ที่เหลือก็คือพวกอาวุธสิ่งของยุทธอุปกรณ์ armor เกราะอืมยังไม่มีทรัพยากรขนาดนั้นแฮะ เครื่องมือมีมีดดาบไปเนี่ย อาวุธ อาวุธจากได้อาวุธ เออ อันนี้ไงอาวุธครับมา แล้วก็อยู่ระหว่างโจมตี เดี๋ยว มันมีคนมาบุกโจมตีบ้านเรา โอ้โหไอ้ซอมบี้ตัวพวกนี้ด้วย เลือดเรายิ่งน้อยอยู่พลธนูพลธนู ยิงมันเลยพลธนู โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เกือบเกือบ เกือบไม่รอดเราอะคนอยู่ครบ โอเค เอาล่ะ คือพระจันทร์สีเลือดตอน โอ้โห <laughs> สามทุ่มเป๊ะ มาเป๊ะ เราไม่สู้ เราไม่ทำอะไร เราจะนอน <laughs> ไม่สามารถนอนได้ เราจะสู้ให้ถึงที่สุด ถ้าตัวใหญ่ไม่มาก็น่าจะสู้ไหวอยู่ ต้องช่วยกันตี ตรงนี้ นี่ เอาสิ เรา up damage มาเต็ม up มาเต็ม up มาเต็ม แต่เลือดเราไม่ได้ up potion หายจากไหนไม่รู้ ตีไปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหาย ชิบหาย เพื่อน ชิบหายแล้วเพื่อน ถ้าเคลียร์ wave นี้ได้น่าจะนอนได้เลย เหลือสิบเอ็ดคนแล้วเพื่อนเรา โอ้ย ขอเป็นธนูแล้วกัน นี่ เอาไป เสร็จสิ้น อ้าว เพิ่งมาเหรอครับ <laughs> เขาจบไปแล้ว <laughs> หยิบของ หยิบของก็เป็นอาวุธที่เรา <laughs> อาวุธเพื่อนเราทั้งนั้นอะตอนนี้ประชาชนเหลือสิบคน โอ้โห เพิ่งมา คืนพระจันทร์สีเลือด จะห้ามนอนหรือเปล่า ไม่สิ มันต้องนอนได้แล้ว นอน ไม่ให้นอน ข้าวบังครับ ห้ามเรานอนครับ เราคิดว่าเพื่อให้ผ่านคืนนี้ไป เราจะต้องทำซ้ำสอง ไล่ทุกคนออกจากงาน <laughs> ไล่ออกมาให้หมดเลย นี่คนทำอาหารทำทำไมออกมา เธอถูกไล่ออกจากงานแล้ว <laughs> พวกนี้ คนทำสวนก็ไม่น่ามีมั้ง ไม่มี โอเค ต่อไปนักล่า โอ้ นักล่ามีไปเหอะ ให้มีเลย แล้วก็ให้ทุกคนครับ จงมาเป็นทหารเฝ้ายามเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ ทุกคนมาเป็นทหารเฝ้ายาม แต่ว่าคืนนี้เราจะนอนไม่ได้ เขาห้ามเรานอน เราขอค้าไปก่อน ขอให้ผ่านวันคืนนี้ ถ้าหลังเที่ยงคืนมันจะให้เรานอนหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย นี่แน่ ยิงอย่างเดียวครับ ยิงอย่างเดียว อยากตีอะ ตีมันแรงกว่า ตอนนี้ประชาชนเหลือหกคน นี่ นี่ เอาดิ มาอีกเซตแล้ว เอามาเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ตีให้รู้แล้วรู้รอดไป เออโอ้ย โดนตีตอนไหนอะ จะไม่ห่วงหน้าตา ตอนนี้เราต้องเข้าไปตี ตีให้ไว ถ้าเราตีเองอะ มันยังไงมันก็แรงกว่า นี่ เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปมันจะกลายเป็นว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ <laughs> ใช่ไหม นี่ รู้สึกว่าเล่นเมื่อก่อนก็คือมันไม่มีซอมบี้มันเล่นง่ายกว่านี้เยอะ <laughs> นอนได้ยังเนี่ย เหลือสี่คนแล้วนะคนในหมู่บ้าน <laughs> ห้ามนอน หลังเที่ยงคืนก็ห้ามนอน <laughs> แล้วก็มาอีกเซตหนึ่งแล้ว ครั้งนี้แค่ธนูก็น่าจะพอเพราะว่าเป็นตัวกระจ้อยลอยแบบนี้ โอ้โห ขนาดความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะ กระสุนมันยังแทบไม่โดนอ่ะ ไม่โดนหัวด้วย นี่พอจบ แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้ว มันไม่น่าจะโจมตีเราแล้ว <laughs> แล้วก็บ้าน บ้านโล่งมาก ออกจากงานมา เธอคนนี้จงไปตัดไม้ซะพรุ่งนี้ คนนี้ด้วยไปตัดไม้ซะ ส่วนคนนี้ก็ไปขุดหินละกัน ไปขุดแร่มา แล้วก็คนนี้ โอ้โห เหลือคนเดียวในบ้าน สบายอะสิ <laughs> ไป ไปขุดแร่ละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องจัดส่งอะไรว่า มันจะมีภารกิจอยู่นี่นา สามารถขยายดินแดนได้ ถ้าหากขยายเสียไปหมื่น ไม่มี confirm เลยเหรอ <laughs> ขยายเรียบร้อย เอาเถอะ คืนจันทร์สีเลือดของเราก็หนักหน่วงเชเต้น <laughs> คนยี่สิบกว่าคนเหลืออยู่สี่คน เอาละครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วก็อยากรู้ความเป็นไปของหมู่บ้านซอมบี้ของเรา <laughs> จะเป็นยังไงต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ